ไปกันเลย อ้าปากหน่อยสิ มาดูกันว่าในนี้มีอะไรบ้าง โอ้ ทุกอย่างดีนะ จมูกเธอก็ด้วย โอ้โห ก้อนเนื้อนี่มันใหญ่จริงๆ แย่มาก เราต้องรักษาเธอ ใช่ ฉันรู้แล้ว เธอต้องดื่มยานี่ ช้อนเล็กๆเท่านั้น เอาละ อ้าปากกว้างๆ เร็วเข้าเร็วเข้า ไม่ไม่ไม่ ไม่เอา มันขม ถ้าอยากหายก็ต้องกิน ฉันจะอ้วก ไม่อร่อยเลย บนทิ้งได้ที่ไหนอะ เอาล่ะทำไงดี นึกออกแล้ว พันปากเธอไว้ดีกว่าพันหน้าไปเลย แบบนี้สิดีขึ้น สุดยอด ทีนี้เธอก็ไม่ต้องอ้วกแล้ว เก่งมาก โอ้ ใช่แล้ว เธอต้องการตาแล้วก็จมูกแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะแก้ไขกันเดี๋ยวนี้ เรียบร้อย แบบนี้ดูสวยขึ้นเยอะเลย ทำอะไรลงไปคุณหมอ มองไม่เห็นเลย เราอยู่ไหน นี่ ออกไปจากเตียงของฉันนะ บ๊ายบาย คุณหมอข้อศอกของฉันละทำยังไงดี โอ้แป๊บหนึ่งนะ เราต้องพันแผลเหมือนกัน เดี๋ยวฉันทำให้ อย่าเอาผ้าพันแผลถูกๆสิ เอาผ้าพันแผลจากเงินดีกว่า โอ้ ก็ตามใจ ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน ก็ได้ งั้นมาลองดู ออกมาไม่เลวเลย ขอเก็บไว้แผ่นหนึ่งแล้วกัน เอาละมาดูกันทุกอย่างดีมาก ทีนี้ก็พักผ่อนได้คุณเจส แต่ว่ายังเจ็บอยู่ดีอะ งั้นก็กินยาหน่อย ไม่ เอาเงินไปและหาอะไรดีๆกว่านี้ให้ฉันกิน เข้าใจแล้ว งั้นก็มาเพิ่มน้ำผึ้งที่ยาของเรา แบบนี้แหละ และทีนี้ก็แช่แข็ง ดีขึ้นเยอะเลย และคุณก็มีเจลลี่น้ำผึ้งกับเม็ดยาโอ้โห ดีมาก เป็นความคิดที่ดีจริงๆ ฉันชอบนะ รสชาติก็ดีกว่าเยอะ ยาไม่ขมแล้ว ขอบคุณค่ะ เยี่ยม โอ้ยใจเย็นๆ เย็นๆ จะพาหมอไปไหนเนี่ย มาแล้ว คุณหมอฉันชื่อลิฟ เอาค่ารักษาไปเลย ฉันเจ็บข้อเท้า มันแพลงตอนลงจากบันไดทองคำที่ราชวังของฉัน รักษาให้หน่อยได้ไหมคะ ได้เลยสบายมากครับ มาเอ็กซเรย์กันก่อน อ๋อมีรอยแตกหลายจุด แต่ฉันรู้ว่ารักษาได้ยังไง คุณต้องใส่เฝือก และทำจากทอง แบบนี้แหละ และทีนี้ก็พักขาสักหน่อย อะไรเนี่ย ไม่ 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 อย่าจับนะมันเจ็บ ขอโทษครับ งั้นก็เอาน้ำเกลือทองคำไปสักหน่อย เพื่อช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวด มันน่าจะช่วยได้ ดื่มเลย ต้องดื่มให้หมดนะ โอ้อร่อยจัง ฉันรู้สึกว่าความเจ็บปวดเริ่มบรรเทาแล้ว แล้วนี่คือใครเนี่ย ออกไปจากเตียงของฉันนะ นี่มันคืออะไรอะแปลกจัง รู้สึกเหมือนถุงน้ำเลย อ๋อไม่นะ อะไรเนี่ย เธอทำอะไรเปียกไปหมดแล้ว สมน้ำหน้า พอมีผ้าพันแผลที่หน้าอยู่ยากจัง ฉันหิวแล้ว ฉันได้กลิ่นอาหาร กลิ่นหอมๆ ฉันไม่ไหวแล้ว ฉันหิว ขอกินข้าวหน่อย โอ้ได้เลย แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ นี่ อาหารของเธอ กินให้อร่อยนะ ใส่บรอกโคลีด้วย โอ้ยอย่าแหยงจะอ้วก แล้วถ้าฉันจ่ายเงินล่ะ งั้นก็เอาเบอร์เกอร์ไปเลยจ้า โอ้ค่อยยังชั่ว เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันเงินปลอมนี่นะ ว้าว ไม่ได้การเอาเบอร์เกอร์คืนมา มันไม่ใช่สำหรับเธอ เอ้า ทำไมล่ะ เบอร์เกอร์อยู่ไหน ฉันไม่รับเงินแบบนั้นหรอก โอ้ นี่สิเงินของจริงแน่นอน สวัสดีค่ะ ฉันจะเก็บเงินทั้งหมด อยากกินอะไรคะ ขออะไรอร่อยอร่อยไง ได้เลยเบอร์เกอร์กับโค้ก ว่าไงจ๊ะ อร่อยมาก ฉันชอบอาหารกลางวันแบบนี้ขอบคุณ แต่ว่าฉันดื่มโค้กไม่ได้เพราะว่าติดเฝือก ฉันหิวน้ำ มีคนช่วยฉันบ้างไหมเนี่ย เออเจส เดี๋ยวฉันช่วย เอาโค้กมาให้ฉันสิ อ่าฮะ เดี๋ยวฉันถือให้นะ ส่วนเธอก็กินเบอร์เกอร์ไปเลย เยี่ยมมาก ขอบคุณขอดื่มอีก สมบูรณ์แบบ อีกทีสิ ขอบคุณนะชีล่า เธอทำได้ดีมาก ขอดื่มบ้างได้ไหมอะ ขอบคุณ เอ้าอะไรอะ ไม่เหลือเลย เธอคิดจริงๆเหรือว่าฉันจะเหลืออะไรให้เธออะ ฉันดื่มหมดแล้ว ฉันจะไม่ได้กินอะไรเลยใช่ไหม โอ้ ฉันนึกออกแล้ว ฉันเจอหนูน่ารักน่ารักตัวหนึ่ง ฉันมั่นใจพวกคนรวยต้องกลัวหนู อะอะไรคานอยู่ใต้ผ้าห่มของฉัน ฮะไม่นะหนู ฝันร้ายชัดๆเลยมันอยู่บนขาฉัน ขอบคุณนะจ๊ะเจ้าหนูทำได้ดีมาก และก็ยังมีเบอร์เกอร์เหลืออยู่ฉันได้กินสักทีอร่อยอะ เพชรแท้ให้ฉันจริงๆเหรอถ้างั้นฉันก็มีอาหารมื้อใหญ่ให้คุณค่ะ กินให้อร่อยนะนี่คือเบอร์เกอร์ที่สดใหม่ที่สุด ถามจริงจะให้ฉันกินเบอร์เกอร์เนี่ยนะฉันไม่กินหรอก มันน่าขยะแขยงแล้วก็ทำให้หุ่นพัง เปลี่ยนซะ ไม่ชอบเบอร์เกอร์หรอคะแต่เราไม่มีอะไรแล้วนะเอ้ย โอ้นี่สิเชฟของฉันสวัสดีขออาหารอร่อยๆหน่อย โอ้สเต็กเหรอเยี่ยมไปเลยเลือกได้ดี เดี๋ยวเราจะทำให้ ตรงนี้เลยอุ่นเตาก่อน แล้วก็มาทำสเต็กกัน สุกกำลังดี พลิกกลับด้าน โอ้ เนื้อหล่นใส่ฉันหมดแล้วนะ แล้วเธอไปหมดอย่าแหยงทำอะไรเนี่ยไปให้พ้นเลย หัวเราะอะไรกันเล่า แย่ที่สุดหยุดนะ สวัสดีสาวๆ ฉันคือคุณหมอของพวกเธอมาดูอาการของพวกเธอดีกว่า หล่อสุดๆ คุณหมอมาตรวจฉันเลยค่ะ เราจะเริ่มจากเธอ คุณชีล่า วัดอุณหภูมิกันหน่อย จับเวลาเยี่ยมมาก มาดูอุณหภูมิกัน อะไรเนี่ย ขอโทษค่ะไม่ได้ตั้งใจเอาไปสิ ไม่เป็นไรหรอกเธอไม่มีไข้นะแต่ได้ยินมาว่าเธอมีรอยฟกช้ำที่หน้าผาก งั้นก็เรามาทำให้มันเย็นหน่อย จากนั้นติดพลาสเตอร์ ดีมาก เฮ้ยนั่นอะไรเนี่ย เครื่องบินจากเงินงั้นเหรอโลเข้าใจแล้ว คนไข้ของเราเจส ฉันรู้สึกแปลกๆค่ะเจ็บแขนนิดหน่อยอะโอ้งั้นเหรอ หมอรู้ว่าต้องทำยังไงฉีดสเปรย์ให้เธอไง และฉันจะเขียนยาเพิ่มให้อีก นี่แหละทำอะไรเนี่ย คุณหมอเซ็นเฟือกให้ฉันด้วยสิคะ วาดหัวใจลงไปเลย โอ้น่ารักจังขอบคุณค่ะ ฉันรู้มาตลอดว่าคุณหมอน่ะชอบฉัน หยุดนะเอาล่ะ จะไปไหนเนี่ยเฮ้ย สวัสดีค่ะคุณหมอขาฉันหักนะ จริงเหรอ งั้นก็เรามาตรวจกันเลย เอาค้อนตีสักหน่อย โอ้ยโอ้ยหยุดก่อนนะ คุณหมอลูบเอาดีกว่าค่ะ ฟังนะคุณหมอ ฉันชอบคุณหมอมานานแล้ว อะไรไม่ ฉันไม่เดทกับคนไข้หรอก ลิฟอะไรเนี่ยเจสด้วย ฉันต้องไปแล้วไม่นะชิลล่าเธอก็เหมือนกัน ไม่ฉันจะไม่เป็นหมอแล้ว ไม่นะคุณหมอ ว้าว ฉันหายแล้ว ในที่สุดขาของฉันก็ไม่รู้สึกเจ็บ ใช่ แขนของฉันก็ดูดีพอไม่ใส่เฝือก ขอบคุณค่ะ เอ้ย รู้สึกดีขึ้นเยอะเพราะไม่มีผ้าพันแผล ขอบคุณนะคะ หัวเราะอะไรกันน่ะ โอ้ไม่นะ ผมฉันนะ ทำไมต้องเป็นแบบนี้ตลอดเลย ผมเธอเป็นอะไรอะชินละ โอ้ย ลื่นจัง ฮ่าฮ่าฮ่า ตอนนี้พวกเธอต้องอยู่ที่นี่ต่อสักพัก ส่วนฉันกลับบ้านก่อนนะบายจ้า ลากฟ้า ไปกันเลย ฉันต้องการกาว กาวเยอะมากๆ ก่อนอื่นมายิงกาวเป็นรูปหัวใจที่บ้านกันหลายๆดวงเลย เรียบร้อย และจากนั้นเอา blush on มา มันเป็นสีชมพู จุ่มแปรงลงไป และเป่า ใช่ สำเร็จ blush on ติดกับกาวแล้ว สวยมาก และขยะนี่อะไรกันเนี่ย มันมาจากไหนอะ ในขยะต้องมีอะไรที่น่าสนใจแน่ๆเลย โอ้โห เจอแล้ว รังไข่พ่นสเปรย์นิดหน่อย และจากนั้น เยี่ยมเลย เอามาติดกับที่หลังคา ทำอีกหลายๆสี หลังคาของฉันจะสดใสยิ่งกว่าใคร ออกมาเจ๋งมาก แล้วฟีบี้เป็นยังไงบ้างอะโอ้สวัสดีจ้า อะไรเนี่ยเพื่อนบ้านทำอะไรกัน โอ้ยบ้านหลาหลังเหลือเกิน ฉันต้องรีบแล้วอ้าว มงกุฎของฉันอยู่ไหนอะ แต่ว่าเพชรหล่นลงไปครับ เอามาติดคืนที่เดิมเดี๋ยวนี้นะ ดีนะที่ฉันมีสำรองนะ จริงด้วยคุณฟีบี้ เดี๋ยวผมทำให้บ้านนี้ดีขึ้น อย่าตัดเงินเดือนผมเลยนะครับ ใช่แล้วติดเพชรตรงนี้ด้วยแล้วก็ตรงนี้ และเพชรที่ใหญ่ที่สุดเราจะติดที่ มุมนี้ใช่แล้ว และก็มุมนี้ที่หนึ่ง ว่าไงคุณฟีบี้ ไม่เลวนะ และเพื่อนบ้านของฉันล่ะ โอ้ฉันอยากใช้เงิน$100เนี้ยแหละ ใช้ไม้เสียบแล้วก็ติดกันไว้ เสียบลงไปในแจกัน และฉันจะมีดอกไม้เงิน มากกว่านี้ ใช่แล้ว ต้องแบบนี้แหละ ฉันมั่นใจเมื่ออยู่ที่บ้านฉันจะยิ่งสวย ใช่ ดอกไม้เงินของฉัน เจส เธอทำอะไรอยู่เนี่ย ฉันอยากจับผีเสื้อจับได้แล้วฮะ สวยจังเลยอะ มาตกแต่งบ้านฉันดีกว่า ใช่ ฉันต้องการผีเสื้ออีก อยากให้ผีเสื้อเต็มบ้านฉันไปเลย ทีนี้ฉันต้องการจานและก็เทป มาทำดอกไม้สวยๆจากจานกัน สำเร็จ โอ้ น่ารักมากเลย ไม่เห็นจะน่ารักเลย ฉันมีไอเดียที่ดีกว่า ฉันอยากให้ประตูของฉันเป็นเหมือนกระต่ายสีชมพู ติดจมูกตาและก็หู ฉันมั่นใจว่ามันน่ารักกับใคร ทุกคนสร้างบ้านของตัวเองเสร็จแล้วมาดูใกล้ๆกันดีกว่า ต้องแบบนี้สิสาวๆ แต่ละคนมีบ้านที่เจ๋งและมีสไตล์ของตัวเอง บอกเราในคอมเมนต์ว่าเธอชอบบ้านของใครมากที่สุด ทีนี้ก็ไปดูกันต่อเลย ถึงเวลาตกแต่งภายในบ้านแล้ว มันโล่งมาก แต่ฉันรู้ว่าจะทำยังไง เอาถุงมือมาก่อน และก็เอามาพันเข้าด้วยกัน ทำอีกหลายๆอัน และเราจะได้พรมที่สดใส และต่อไปฉันต้องการหนังสือของฉัน มันคือหนังสือสัตว์น้อยๆ ฉันอยากตัดสัตว์ออกมา ฉันมั่นใจว่ามันจะเจ๋งมากเมื่ออยู่ที่ผนังบ้านของฉัน โอ้ใช่เลย ฉันชอบแบบนี้ และทีนี้ เอาฝาขวดน้ำมา เอามาติดเข้าด้วยกัน เพิ่มรายละเอียดเล็กๆน้อยๆและฉันก็ได้นกแก้วสวยๆ ติดที่ผนังเลย ต่อไปเอาไม้ไอติมมา ฉันไม่เคยเอามันไปทิ้ง เพราะว่ามันมีประโยชน์ที่หลัง เอามาทำชั้นวางของได้ นี่ไงสำเร็จ เอาไว้วางดอกไม้ของฉัน อ๋อจริงด้วย ในนี้มีกระป๋องพริงเกิลส์ มันมีประโยชน์เหมือนกัน ถ้าเอา4กระป๋องมารวมกันแบบนี้ และก็กระดาษแข็ง เราจะได้โต๊ะ ส่วนถุงขยะก็เป็นที่นั่งนุ่มๆ อะไรดีนะโอ้รู้แล้ว ผ้าคีริ้วเก่าๆ เราสามารถเอามาทำเป็นตุ๊กตาได้ แค่ใช้หนังยางรัดแบบนี้ โอ้ใช่แล้วตุ๊กตาน้อย เป็นไงชอบบ้านใหม่ไหม ฉันนึกออกแล้วว่าจะทำอะไร ก่อนอื่นเอาผ้าม่านมา มันจะได้ไม่ดูน่าเบื่อ แล้วก็เงิน ติดลงไปที่ผ้าม่านด้วย โอ้ใช่เลย ดูหรูหราไฮโซเวอร์ ส่วนที่พื้นนะ ไม่ มันน้อยเกินไป ฉันจะใช้เงินที่ใหญ่กว่านี้ นี่สิคนละเรื่องเลย ทีนี้ฉันต้องการปากกาอันใหญ่ๆ เพื่อวาดรูปที่ผนัง มันคือไฟนีออน วิเศษ และแน่นอนจะขาดรูปของฉันได้ไง เพราะฉันน่ะสวยที่สุด และก็เพิ่มหัวใจคริสตัล เรียบร้อย ทีนี้ก็วางแจกันดอกไม้เงิน เท่านี้ก็สวยงามแล้ว ฉันจะทำอะไรดีนะ ฉันชอบทองมากๆ อะไรที่ระยิบระยับฉันชอบ มันดูแพง และถ้ากำแพงของฉันเป็นทองคำ มันจะยิ่งเจ๋ง ต้องแบบนี้สิทุกคนเห็นมา ใช่แล้วหรูหราสุดๆ แต่ยังไม่พอนะที่ผนัง ฉันจะเอารองเท้าประดับเพชรของฉันมาตกแต่งด้วย นี่แหละศิลปะที่แท้จริงฉันจะลงใจ และแน่นอนจะขาดเพชรได้ยังไง นี่จะเป็นโต๊ะที่ตั้งเทียนไขของฉัน ต้องแบบนี้สิฉันรู้สึกเหมือนอยู่บ้านเลย ติด iPad ไปที่ผนัง และเราจะเล่นวิดีโอเกมกัน คุณฟีบี้นี่ครับบัลลังก์มาแล้วเชิญนั่งเลย ใช่ขอบคุณ แต่ว่าสนามหญ้าหน้าบ้านยังรกอยู่นะ แซม ทำอะไรสักอย่างสิ ได้เลยครับ เราจะใช้ทองแท่งมาทำทางเดิน เอามาต่อกันแบบนี้ เป็นไงเสร็จแล้วครับ อีกชิ้นหนึ่ง เอาไหมครับ เอาทิ้งไปเลย และเพื่อนบ้านของฉันล่ะ ฉันรู้แล้วว่าจะทำยังไง ฉันมีถังทราย ฉันเอามาจากชายหาดเลยนะ เราจะทำทางเดินกัน อีกนิดเดียว และ สำเร็จ โอ้ ตอนที่ฉันทำงานอยู่ฉันก็มีไอเดียขึ้นมา เอาเทปสีสดใสมา และเราจะทำขอบทางเดินกัน เยี่ยมเลย เราจะมีขอบทางเดินที่สดใส และต่อไปมาตัดยางรถยนต์กัน โอ้ยไม่ง่ายเท่าไหร่เลยงานเนี้ย ทีนี้เอาครึ่งหนึ่งออกไป แล้วก็ติดไม้ แล้วก็ที่จับ และเราจะได้เก้าอี้โยกเยก ทางเดินพร้อมรั้วของฉันเสร็จแล้ว ตอนนี้ฉันรอขนส่งอยู่ คุณครับผมมาแล้ว เอาของมาส่งด้วย ขอบคุณครับ และนี่ของมาส่ง เดี๋ยวผมจะออกมาให้ดู ผมมั่นใจตรงนี้มันต้องดูดีมากแน่ๆเพิ่มหมอนนุ่มๆให้ด้วยเท่านี้ก็เสร็จแล้ว ใช่ขอบคุณทีนี้ก็ไปได้แล้ว ฉันมีความสุขมากกับบ้านของฉัน